ปล่อยออกมาเรียบร้อยสำหรับ Dance Performance Video ปรากฏว่าน้องๆเบม่อนนะคะ มาด้วยชุดตอนที่เราเห็นใน เอ็ม วี เลยจ้ะแม่ ปังสุดๆไปเลย ดูเหมือนว่าจะมีการอัดมิวสิกวิดีโอแล้วก็เต้น Performance พร้อมกับอัดคอนเทนต์ต่างๆไปเลยใช่ไหมคะเนี่ย โอ้โหจึ้งมากค่ะทุกคนจึ้งมาก ก่อนอื่นก็ต้องขอชื่นชมค่ะว่าน้องๆเก่งกันมากๆเลย แล้วก็อย่างที่เขาเคลมมานะคะว่ามันเป็นเพลงที่สดใสเป็นแนว summer ซัมใจ คือสดใสจริงๆ หลายคนบอกว่ากำลังจับตาท่าเต้นของน้อง CANNY อยู่นะคะ บางคนก็บอกว่าท่าไฟช็อตของน้อง CANNY จริตคือจึ้งซีนพี่สาวอาสาแรปก็คือน้องสาวเต้นก็ใส่ไม่ยั้งเลยนะคะ สวยด้วยเก่งด้วยตลกด้วยครบเลย จะแซ่บไปไหนนะคะ น้อง CANNY ชิกิต้าของเราไม่เคยทำให้ผิดหวังอีกแล้วนะจ้าแบบว่าสุดจะบรรยายจริงๆ หูฟังจังหวะลองเล็กก็แรปจากพี่อาสาแต่ว่าร่างกายของน้องก็ขยับประสานได้ลงตัวมากๆ คือทำถึงทำจึ้งอีกแล้วค่ะ CANNY
Y M O N. Get money! Body body 발끝까지 까지 rhythm touch touch 기분 짜릿짜릿 everybody get down.
หรือว่าจะเป็นจังหวะนี้ของน้อง CANNY จังหวะอยู่ center น้องก็เรียกได้ว่าไม่เคยทำให้ผิดหวัง เออ ซึ่งเป็น queen น้อยของบรรดาแม่ๆนะคะ น้องแพรพริตานะคะ รอบนี้ไม่ได้ติดแกรมค่ะ แต่ว่าแกรมติดพริตาของแท้คุณหนูคุณนายตลอดไป แล้วก็น้องแพรค่ะเสียงสูงปรี๊ดนี่ไม่เคยห่วงเลย part แรปของน้องๆก็คือ โอ้โห เบมอนทำท่าขี่มอไซค์ถูกต้องเวอร์ใช่ไหมเพื่อนๆ ความสวยแล้วก็ performance คือดีต่อใจค่ะ แล้วก็จบนี่ก็คือขึ้นเวทีได้เลยจ้ะ รอแค่ปล่อยเพลงเท่านั้นแหละ เดี๋ยวจะมีไป M Countdown ด้วยนะคะสำหรับโปรโมท Forever จริตแต่ละคนตัวแม่ตัวมัมค่ะ แล้วก็ชอบท่อนฮุกมากๆ เพลงนี้นะคะ น่าจะไวรัลแล้วก็เอาไปใช้ใน part ท้ายคอนเสิร์ต เป็นเพลงที่สดใสมากๆ เวลาที่น้องๆเล่น fan meet เนี่ย เอา Forever ไปก็คือปัง วาย จี มีการนำเสนอน้องๆเบมอนนะคะ คือสลับขึ้น center เรียกได้ว่าให้ซีนกันทุกคนมันน่ารักตรงนี้แหละเลิศมากค่ะ แต่ว่าชื่นชอบเป็นพิเศษนั่นก็คือช่วงที่อาสาแรปนะคะ ไฟลุกมากน้องชิกิต้าก็คือเต้นไฟช็อตไปเลยจ้ะแม่ แล้ว energy ก็ใส่เต็มกันทั้งแม่ทั้งลูกเลย มันเลิศจริงๆ ซึ่งนั่นก็ทำให้ได้เห็นว่าถ่ายคลิปเต้นนี้ไว้ตั้งนานแล้วนะคะ เพราะว่าตั้งแต่น้องอายอนผมแดง แต่ว่าเพิ่งปล่อยมานั่นเองนะคะ ชอบมากทุกตรงค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเพลงหรือว่าการ performance ของน้องๆนะคะ แสดงสีหน้าสีตาคือสวยกันทุกคนแล้วก็มีแต่คนสวยๆเนาะวงนี้เรียกได้ว่า visual ค่ะ แล้วก็มีเสน่ห์ที่ไม่ซ้ำกัน แต่ว่า visual ทุกคนเอาแบบนี้ ดังนั้นก็อยากจะฝากแม่ๆทุกคนนะคะ เข้าไปฟังกันเยอะๆนะ ตอนนี้ปล่อยออกมาเรียบร้อยค่ะ น้องๆเก่งกันมากๆเลย หลังจากที่ปล่อย Dance Performance แล้วนะคะ ก็รอน้องๆ ไปเฉิดฉายบนเวทีต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น fan meet ค่ะ หรือว่าไป M Countdown ก็ดี โอ้โห รอดู fancam ของน้องๆแต่ละคนเลย บอกเลยว่าจึ้งแน่นอนค่ะ